ล้วนอะ
สวยมาก
ไปลงร้านอยากได้ไปลองนะคะ
ไปขายกับสเวตเตอร์
สเวตเตอร์ยังไม่ได้รีวิวเลยค่ะแม่ยังไม่ได้รีวิวเลยจ้าเมื่อกี้เพิ่งรัวงานแนวงานไหมพรมงานหนาวไปเลย
สเวตเตอร์เพิ่งเปิดรีวิวไปด้วยเนาะวันสองวันนี้นะคะ
ใช่ใช่
ลูกค้าขา
มีเพิ่งเปิดรีวิวไปเมื่อวานสเวตเตอร์คอปม
ใช่เออใช่สวยมากนะคะ
ย้อนดูไลฟ์ได้เลยแม่งานสวยมาก งานสวยมากย้อนย้อนดูไลฟ์ได้เลย มา
อันนี้คือ
มากางเกง
ป้ายเหลืองป้ายดำโรงงานเดียวกันนะลูกค้าแค่ว่าเวลาเขาผลิตเขาผลิตทีสองตู้เขาจะแยกตู้ด้วยการแบบแยกสีป้าย
เมื่อยเท้า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนละโรงงานนะลูกค้า
แป๊บนึงเมื่อยเท้า กางเกงคูลอตลูกค้าจ๋า สี่สิบแปดดี
โอ้โหป้ายห้อยนี่
ใครหาแนวกางเกงขาบานเอวยืดจะต่างจากงานญี่ปุ่นเมื่อวันเมื่อวานมีบอกไปแล้วว่าต่างยังไง
ค่ะ อุ้ย นี่
ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นจะเป็นแบบกางเกงกระโปรงเลยกางเกงกระโปรงขาบานจ๋าเลย
แบบนี้ ใช่ จะเป็นแบบว่าออกสไตล์เนี้ย
เป็นกางเกงทรงกระโปรง
สไตล์เนี้ยเกือบทางทางกระสอบเนาะของญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
ลูกค้าขาแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะค้าปนกันมา แล้วก็จะมีแบบสไตล์แบบนี้นะคะคือ
เอวจ้ำขาปล่อย
ใช
ใช่ค้าปนกัน่ไปเลยนะคะ ลูกค้าขาเนี่ย
ขาเลยขาเลยเนี่ย
ราคาดีด้วยนะสี่สิบห้ากิโล สองพันเก้า
ใช่อุ้ยนี่พันเอว
แล้วไปอุ้ยสวย
เอวดีมากแม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย
นี่เอ้ย
นะคะจำนวนตัวได้ได้เยอะเพราะว่ารุ่นนี้ผ้าไม่หนานะแม่
และงานสะอาดมาก
ผ้าไม่หนาใช่งานสะอาดเนี่ยเอวดีเอวแบบอ่าเอวเด้งทุกตัว
เอวเด้งเออ
เอ
นะคะลูกค้า
อ
เนี่ยยางยืดคือแบบว่าสภาพดีจริงลูกค้าเดี๋ยวแบบว่าขออนุญาตแบบให้ดูสีสี
อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าเอวพลูก
เออ
เอวพลูกเอวพลูก
ส่วนใหญ่อะลูกค้าก็คือตัวเนี้ยลูกค้าชอบเล่นกันเยอะมากนะคะสำหรับงานป้ายแพนด้าตัวนี้ คืองานแบบว่าเอวยังยืดขายง่ายขายไวไซส์ดีนะคะ ลูกค้าตัวเนี้ยสี่สิบห้ากิโลของป้ายแพนด้าของเรางานสะอาดเหมือนเดิมอุ้ยดึงแอบดึงยากนิดนึง
แล้วราคาประหยัดด้วยนะ ราคาประหยัดด้วย
ใช่ ราคาดีราคาประหยัดตัวนี้นะ ราคาขายอยู่ที่
สองพันเก้าเอพิง
สองพันเก้าร้อย นะคะ นี่นี่นี่ยืดยางให้ดูเลย
สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นแล้วขายได้ทั้งกลุ่มคนทำงานทั้งแฟชั่น
ใช่ค่ะ
ผ้าส่วนใหญ่อะแม่มันจะออกไปทางแนวแนวแบบว่าผ้าชีฟองผ้าชีฟองผ้ายืดออกไปประมาณนั้นแล้วก็มีปนคอตตอนนิดหน่อยนะคะประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ นี่
นี่
เออ แบบแฟชั่นอะไรแบบนี้นี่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 
เนี่ยอย่างเงี้ยคือขาบานเลยจะแนวญี่ปุ่น่
ใช
อุ๊ย
นี่
นี่
สตรอเบอรี่
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ ผ้าทิ้งตัว
งานแฟชั่นงานอะไรพวกนี้
ขาแนวขาปล่อย
คือมันเน้นเป็นงานส่วนใหญ่ก็คือเป็นงานที่แบบผ้าใส่สบายลูกค้านะคะ ขายลำลองได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าเอาไปลงตลาดนะคะ ตัวนี้บอกเลยขายง่ายขายไวแน่นอนนะคะ แนวลำลองได้ เนี่ยดูดิ
ตำหนิที่ลูกค้าต้องเจอคือยาง
ใช่
กับพวกตะเข็บแต่รุ่นเนี้ย ปรับคุณภาพมาให้แล้วก็คือยางแทบไม่ตายเลย
เนี่ยเนี่ยทรงสวยมาก
เนี่ยแม่
ยางสภาพดี
ยางแทบไม่ตายเลย
บางตัวแน่นมากนะคะ
แล้วก็เปื้อนอะน้อยมากลูกค้าเปื้อนน้อยมากนะคะ
ยางตายเชือกหายน้อยมาก
ใช่ปกติกางเกงอะปัญหาคือยางตายเป้าขาดตูดขาดแต่อันเนี้ยแทบไม่มีเลยเนี่ย
เนี่ย วิสี อ่า
แล้วดูดิแกตัวนี้เป็นแบบว่าคอตตอน
เนี่ย เดี๋ยวให้ดูแบบว่า
ลินินลูกค้า
ขออนุญาตแบบโทนสีหวานๆให้ลูกค้าดูหน่อย
เอาเลยจ้ะเอาเลย
นะคะว่ามันมีโทนประมาณนี้ออก
นี่ขออนุญาตปล่อยไปเลยนะ
โทนประมาณนี้มีออกด้วยนะคะ ลูกค้าขาสามารถลุ้นได้เลยนะในกระสอบสีหวานๆเนี่ย
นี่ไง ไอ้พิงสีม่วงนี่
เออนะคะ ลูกค้า คัดได้ อุ้ยล่วงไปแล้ว นี่ โทนประมาณนี้มีออก
เอออุ้ยป้ายห้อยด้วยนะเจ๊
สวยมากนี่ งานป้ายห้อยนะคะ
เจ๊ป้ายห้อยอีกแล้วจ้านี
เออ ลูก่รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ลูกค้าขารีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
ใช่จ้า
กระสอบรีวิวรหัส ซี เอฟ เป็น กอไก่สี่แปดมาเลยค่ะ
สี่แปดจ้า
กอไก่สี่แปดมาเลยลูกค้าขา
มาเลยมาเลยลูกค้า
ใช่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นลูกค้าไม่ต้องไปชำระค่าส่งเพิ่ม
ใครอยากเอาไปขายแนวแบบแม่บ้านคนทำงานอะลูกค้ารุ่นนี้มันได้ทั้งลงตลาดนะทั้งไลฟ์สดขึ้น่ห้างก็ได้
นี่ ใช อุ้ยงานปัก
ถ้าขึ้นห้างอะจะไม่ต้องกลัวเรื่องติดแบรนด์ลิขสิทธิ์นะคะเพราะว่าทีบ้าห้างเขาจะเคร่งเรื่องแบรนด์ลิขสิทธิ์
ใช่ค่ะ
นะคะจะไม่ติดเรื่องนั้นแล้วก็ผ้าทำราคาได้แน่นอนแม่ สองพันเก้าร้อย ก็คือจ่ายจบเลย
ใช
ส่งถึงหน้าบ้านเลยด้วยลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นี่มีลินินด้วยนะนี่ลินินออกนะคะ
่ เอ องานลินินออกด้วย
เพราะฉะนั้นมันได้หมดเลยใครที่แบบว่า ฉันไม่รู้แบรนด์ฉันไม่อยากแบบเหมือนไม่อยากมานั่งคิดอะไรมากอ่ะเออใหม่ๆสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปขายแบบง่ายๆไวๆเลยเอารุ่นนี้ได้เลยจ้ะ
อยากได้ใหม่ๆสะอาดสะอาด
ใช่ อุ้ยสวยมากทรงนี้ใช่
เอารุ่นนี้ได้เลยนี่สวยนะนี่อันนี้ขายคนทำงานได้นะ
ใช่เป็นงานแบบว่าบางตัวคือเป็นทรงที่ใส่ทำงานได้เลยลูกค้าขาลำลองได้ทำงานได้คัดได้จากกระสอบนี้เลย
ไอพิง ได้เลยจ้ารุ่นนี้นะ
เดี๋ยวขออนุญาตโกยๆหน่อยนะ มันจะพันกันนิดนึงนะของแพนด้าพวกกางเกง
ได้เลย นี่ ลินินลินินแม่รหัส ซี เอฟ ขึ้นไว้ที่หน้าจอของท่านแล้วนะคะ
ใช่นะคะ พี่วนา
ดึงให้พี่วรรณาหน่อยพี่วรรณารับเนาะ
โอเค เดี๋ยวดึงให้นะ
รับเลยจะได้ส่งให้ฟรี
รีวิวนะ โอเค
ลินิน
พี่วรรณา
อุ้ยนี่สวยมากตัวนี้
ส่งลาลามูฟ เดี๋ยวแอดมินหลังบ้านแจ้งรายละเอียดให้ นะคะ
โอเค โอเค กอไก่ สี่แปด
อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะ รีวิวโซเอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะวิพี่วรรณาลินินคือจึ้ง
เออ ออกเยอะนะ
มาก พี่วรรณาถ้าสมมติว่าหนูตอบช้าหรือว่าเราหนู
นี่ก็ลินินปะ
หรือหรือว่าข้อมูลไม่มันมันมันไม่ครบถ้วนอ่ะพี่โทรมาหาหนูได้เลยนะ
ใช่โทรติดต่อได้เลย
เดี๋ยวหนูรับสาย นี่ โอเคขอบคุณพี่วรรณานะคะ ขอบคุณนะ
อ่ะ ต่อไป
แอล ห้าสี่ไปมันอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
แอล ห้าสิบสี่แพนด้า
กางเกงขาสั้นคอตตอน
ขาสั้นคอ